พี่ป่านคะช่วยบอกว่าหน่อยได้ไหมคะที่ Motion ที่พี่ป่านจะพูดถึงอะค่ะมันเป็น
ค่ะ
Motion ตัวไหนรุ่นไหนคะพี่ป่าน
โอเค Motion ตัวนี้ค่ะป๊อป RFDL 11
อ๋อ RFDL11 อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะพี่ป่านตัวนี้หรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป่านค่ะ
ป๊อปค่ะวันนี้เราอยู่ในคุณถามเราตอบ
2,000
21 ค่ะ
ค่ะ
เรากลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ป่านจากเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะจากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงว่าพี่ป่านเอาพวกอุปกรณ์
ค่ะ
wireless เหล่านี้มาโชว์เราใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพี่พูดไปถึง2อุปกรณ์นั่นเองนะคะก็คือตัว receiver แล้วก็ repeater ค่ะ receiver ก็คือตัวรับสัญญาณตัว
ต้อง
repeater ก็คือตัวขยายสัญญาณค่ะ
ค่ะ
ที่เราพูดกันไปครั้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วอาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่ป่านก็ค้างไปไว้ว่าจะพูดถึงอุปกรณ์หนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าจะพูดถึงตัวอะไรวันนี้จะพูดถึงตัวอะไรคะพี่ป่าน
ค่ะ วันนี้นะคะที่พี่จะพูดถึงนะคะก็คือตัว Motion Wireless ค่ะ ตัวนี้ นะคะ จะเป็นตัวนี้ป๊อปยังจำได้ไหมว่า Motion นะคะ เขาไว้มีไว้ทำอะไร
Motion ใช่ไหมคะก็คือมีไว้ตรวจ จับความเคลื่อนไหวค่ะพี่ป่าน
ตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในบ้าน
ใช่ภายในบ้านค่ะ motion detector นั่นเองค่ะพี่ป่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ตัว motion detector ค่ะจากที่ป๊อปเคยมีคุยกับพี่ฝนไว้คร่าวๆแล้วป๊อปก็พอรู้สเปคคร่าวๆของตัว
ค่ะ
motion มาบ้างค่ะว่าการตรวจจับ2แบบอะค่ะก็คือแบบ
ค่ะ
PIR Passive Infrared แล้วก็ Microwave ค่ะการตรวจแบบ Infrared ก็คือหมายถึงว่าเป็นการตรวจจับความร้อนส่วนการตรวจจับไมโครเวฟเนี่ยหมายถึงว่าการตรวจจับความเคลื่อนไหว แล้วก็มีอีกอันนึงค่ะพี่ป่านก็คือของ
ค่ะ
Bosch นะคะใช้คำว่าเป็นลิขสิทธิ์ค่ะก็คือการตรวจจับของก็คือไตเทคค่ะพี่ป่านเป็นลิขสิทธิ์ของ
อืม
Bosch นั่นเองค่ะก็คือมันคือ AI ที่คอยประมวลผลในการตรวจจับก็เพื่อลดการ false alarm นั่นเองค่ะพี่ป่าน
ค่ะ
เป็นไงคะพี่ป่าน
ข้อมูลแน่นมากเลยอะป๊อปพี่ไม่ต้องพูดอะไรละปิดกล้อง
ยังค่ะมันยังมีอีกมันยังมีสเปคอีกที่บางเรื่องป๊อปก็ยังไม่รู้ของตัวรุ่นนี้ค่ะพี่ป่านพี่ป่านคะช่วยบอกป๊อปหน่อยได้ไหมคะที่
อ๋อ โอเค ได้ค่ะ
Motion ที่พี่ป่านจะพูดถึงอะค่ะมันเป็น
ค่ะ
Motion ตัวไหนรุ่นไหนคะพี่ป่าน
โอเค Motion ตัวนี้ค่ะป๊อป RFDL 11
อ๋อ RFDL11 อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ป่าน
ตัวนี้หรือเปล่าคะ
ทำไมไปอยู่ในกระเป๋าป๊อปได้อะคะ
อ๋อก็ป๊อปเข้าใจว่ามันเป็นอุปกรณ์ไร้สายอะค่ะป๊อปก็เลยคิดว่ามันอ๋อมันเอาไม่ต้องมีสายมาก็ได้คือพกมาก็ได้ค่ะพี่ป่าน
มันเป็นอุปกรณ์ไร้สายก็จริงแต่มันไม่ได้แบบว่า
อ๋อ
ไม่สามารถพกไปไหนมาไหนได้ไง
อ๋อเข้าใจผิดอ๋อหนูขอโทษที่หนูเข้าใจผิดค่ะหนูคิดว่ามันพกไปไหนมาไหนได้เพราะเห็นว่าแบบไม่มีสายอ๋อโอเคค่ะพี่ป่าน
โอเค พกเป็นโทรศัพท์เลยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะพูดถึงสเปคของตัว Motion รุ่น RSDL 11 นะคะ
ค่ะ
Motion ตัวนี้ค่ะ ระยะการตรวจจับนะคะ จะอยู่ที่ 11 คูณ 11 เมตรค่ะ แล้วก็การติดตั้งนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ 2 เมตร ไม่เกิน 2.2 เมตรค่ะ ส่วนลักษณะการตรวจจับของ Motion รุ่นนี้นะคะ จะตรวจจับเป็นลักษณะเป็นแบบใบพัดค่ะ และด้วยความที่เป็น Motion ไร้สายใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะ ต้องใช้ถ่าน AA อัลคาไลน์ทั้งหมด 4 ก้อนด้วยกัน
อืมพี่ป่านคะแต่ป๊อปก็ยังมีคำถามอยู่ค่ะพี่ป่าน
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าที่บ้านป๊อปอะค่ะมีสัตว์เลี้ยงอะค่ะหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ตรวจจับไหมคะพี่ป่าน
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ตรวจจับไหมหรอ อย่างแรกก็ต้องถามก่อนนะว่าน้องหมาหนักหรือเปล่า หนักเท่าไหร่
อืม อื
แล้วก็เลี้ยงจำนวนกี่ตัวเยอะหรือเปล่า
ม อืม
ป๊อปเลี้ยงกี่ตัวคะ
อ๋อป๊อปเลี้ยงแค่ตัวเดียวค่ะ
ป๊อปเลี้ยงแค่ตัวเดียวใช่ไหม
เลี้ยงแค่ตัวเดียวใช่
เราเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักเนอะเราก็น่าจะต้องเลี้ยงน้องหมาตัวเล็กๆใช่ไหม
ใช่ ตัวเล็กๆหนูต้องเลี้ยงตัวเล็กๆอยู่แล้วเลี้ยงตัวเท่าหนูเนี่ยแหละค่ะพี่ป่าน
โอเค
อ๋อตัวเล็กๆตัวเล็กๆค่ะ
ถ้าเลี้ยงตัวเท่าหนูพี่ว่า Motion ก็น่าจะตรวจจับนะ
อ๋อนะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเล็กๆสัก10 โลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ตรวจจับค่ะ
อืม
เพราะว่า Motion ตัวเนี้ยเป็น pet friendly นะคะ ก็คือเป็นเพื่อนกับสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะจะมีไม่ตรวจจับสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กนะคะ
อ๋อ โอ
พอไม่ตรวจจับสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่จะขอพูดถึงข้อควรระวังนิดนึง
้ อืมได้ค่ะ
ในกรณีที่ถ้าเลี้ยงตัวเดียวเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราเลี้ยงกันหลาย ๆ ตัวน้องหมาวิ่งเล่นกันค่ะป๊อป น้องหมาวิ่งเล่นกัน
อืม
แล้วก็เราบางทีเราก็มีอาจจะให้รางวัลน้องหมา น้องเขายืนขึ้นสองขา
อ๋อ
ใช่ไหมหรือว่าน้องเขาก็โดดขึ้นไปนั่งบนโต๊ะ
อืมใช่ ใช่นั่งโต๊ะกับเรา
พอทีนี้ ตัวนี้ค่ะก็จะอาจจะทำให้ Motion นะคะประมวลผลเป็นคนได้ก็อาจจะมีการตรวจจับ ถ้าเลี้ยงในลักษณะที่แบบมีหลาย ๆ ตัว หรือว่า อย่างที่หมันแจ้งไปก็คืออาจจะมีนั่งบนโต๊ะ หรือว่ายืนสองขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ Motion ทำงานผิดเพี้ยนไป
อืมพี่หมายคะแล้วอันนี้หมดหรือยังคะเรื่องข้อควรระวังของ
ข้อควรระวังของ
การ
Motion ใช่ไหมคะป๊อป
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะ Motion ตัวนี้เราจะไม่ติดตั้งหันหน้าไปทางกระจกค่ะ เราจะไม่หันหน้าให้ตัวเนี้ยค่ะ หันออกไปทางกระจกนะคะ แล้วก็จะไม่หันหน้าเข้าหาตรงที่มีลมพัดแรงที่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ
อืม
เพราะว่าตรงนี้ค่ะจะทำให้เกิดการ
อืม
false alarm ขึ้นได้ค่ะ
โอ้ โหวันนี้ก็คือได้ความรู้เรื่องตัว Motion Wireless เยอะเลยนะคะพี่ป่านก็คือได้รู้ว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์
ค่ะ
Wireless เนี่ยมันก็มีข้อควรระวังแล้วก็มีสเปคแบบไหนหรือว่ามีการตรวจจับแบบไหนค่ะพี่ป่านโห
ค่ะ
นี่ตื่นเต้นเลยนะคะว่าวันนี้คือ ได้ความรู้เพิ่มเติมค่ะได้ความรู้เรื่องตัว Motion เพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ เอ๊ะถ้าอย่างนี้ คือจะพูดต่อเลยนะคะพี่ป่านว่าจะเอาอุปกรณ์ตัวไหนหรือว่าพี่ป่าน จะพอแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปละอุปกรณ์คลิปละตัวก็พอ
อ๋อ เอาคลิปละตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะไม่ใช่อะไรพี่จำสเปคไม่ได้พี่ต้องท่องมาไง <laughs> ก็คือแบบว่าไม่ค่ะกลัวว่ามันจะยาวไป
อ๋ อไม่ใช่โถระดับพี่ป่านแน่นอยู่แล้วค่ะก็คือแบบรู้สเปคอยู่แล้วค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ ยิ่งถ้ามีใครสงสัยอะไรสอบถามมา คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ป่านจะมาตอบให้กับเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะป๊อปกับพี่ป่านก็ต้องขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป๊อปกับพี่ป่านด้วยนะคะวันนี้ป๊อปกับพี่ป่านก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป๊อปอย่าลืมเอาไปเก็บในคลังนะ
โอเค